โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมแชมป์มวยไทยนะครับ มารอบนี้พกทุนมาที่ 10,000 นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet หนักไปเลยนะครับ เพราะว่ารอบนี้ก็มีทุนเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับดูซิว่าเล่น bet หนักแบบนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ m Max นะครับ ค่ายนี้ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่ 1 บาทนะครับเหมาะสำหรับคนงบน้อยเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไป ลุยต่อเลยนะครับคุณผู้ชมเกมนี้ scatter ต้องลง 3 ตัวนะครับ ถึงจะได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้นะครับ ดูซิว่าเล่น bet หนักแบบนี้จะมีโอกาสได้เข้าลุ้นสักรอบหรือเปล่านะครับ จัดไปครับคุณผู้ชม มา ลงไวไปหรือเปล่า โอ้โห หมุนฟรี8รอบเลยครับ เกมนี้มันจะเป็นไวล็อกนะครับทุกผู้ชม มาตอนนี้หมุนฟรีเลยที่ 5 รอบสุดท้ายนะครับ ดอกนี้จัดไปครับผมป๊าบเข้าให้ป๊าบเข้าให้ โอ้โห มา เท่าไหร่ครับ โอ้โห ได้มาที่ 5,500 นะครับทุกผู้ชม ไปลุ้นต่อเลยนะครับ เล่น bet หนักมาดีตรงนี้แหละทุกผู้ชม แต่ก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะ โอ้โห แต่ละดอก แม่งโคตรได้ว่ะทุกผู้ชม ดอกนี้แตกเกือบหมื่นนะครับ 9,300 นะ มา เหลือที่2รอบสุดท้ายนะครับ บอกเลยว่ายังไงก็แตกนะครับ เพราะว่ามันเป็นวายล็อกนะครับทุกผู้ชม ไป ลุ้นรอบสุดท้ายนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับทุกผู้ชม แตกหมื่นหรือเปล่า โอ้โห โอเคครับทุกผู้ชม ดอกนี้ได้มาที่ 36,000 นะ <laughs> โอ้โห ดอกสุดท้าย เป็นได้ว่ะ โอเคครับทุกผู้ชมรอบนี้ก็ได้มาที่ 73,000 นะครับ แต่เกือบแสนเหมือนกันนะ ก็ได้มาครึ่งแสนนะคุณผู้ชมเป็น200นะ ทุน 10,000 นะครับ โอเค เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ